ปฐมผัสสายตนะสูตร ผัสสายตนะนี่แปลว่าบ่อเกิดของผัสสะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็ภิกษุบางรูปไม่ทราบชัดความเกิดคือสมุทยังคะเนี่ยนะความดับอัตถังคมะอัสสาทะอาทีนวะ และอุบายเครื่องสลัดออกแห่งผัสสายตนะหกตามความเป็นจริง พรหมจรรย์อันเธอยังไม่อยู่จบแล้วเธอชื่อว่าเป็นผู้ไกลจากธรรมวินัยนี้ พรหมจรรย์คือการบำเพ็ญไตรสิกขาใช่ไหม นั้นถ้าหากว่าไม่รู้เหตุเกิดความดับอาสาทะอาทีนวะนิสรณะของผัสสายตนะหกปฏิบัติไม่เสร็จนะแล้วก็จะห่างศาสนานี้มากว่างั้น เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสอย่างนี้แล้วภิกษุรูปหนึ่งได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์เป็นผู้ชิบหายในศาสนานี้ เพราะข้าพระองค์ไม่ทราบชัดความเกิดความดับอาสาทะอาทีนวะและอุบายเครื่องสลัดออกแห่งผัสสายตนะหกตามความเป็นจริง คือจริงๆแล้วพระภิกษุรูปนี้ท่านเข้าใจในคำสอนแต่ท่านไม่เข้าใจในแง่ของพยัญชนะนะพระองค์ก็เลยถามว่าดูก่อนภิกษุ เธอจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน เธอพิจารณาเห็นจักษุว่านั่นของเราเราเป็นนั่นนั่นเป็นอัตตาของเราดังนี้หรือหาไม่ได้พระเจ้าค่ะสาธุภิกษุ ในข้อนี้การที่เธอพิจารณาเห็นจักษุด้วยอาการอย่างนี้ว่านั่นไม่ใช่ของเราเราไม่เป็นนั่นนั่นไม่ใช่อัตตาของเราจักเป็นอันเธอเห็นด้วยดีด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริงนี่แลเป็นที่สุดแห่งทุกข์เพราะฉะนั้นก็อย่างที่เธอเข้าใจเนี่ยใช้ได้แล้ว เพราะไอการรู้เหตุเกิดความดับอาสาธาอาทีนวานิสรณะของจักษุก็คือเห็นว่าไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่อัตตาของเราคือต่างกันแค่โดยพยัญชนะเท่านั้นเองแต่อัตถะเหมือนกันเพราะคำว่านั่นไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่อัตตาของเราคือไม่ได้เข้าไปสำคัญจักษุด้วยอำนาจตัณหามานะทิฏฐิเลยก็เท่ากับอะไรก็เท่ากับรู้เหตุเกิดความดับอาสาธาอาทีนวะนิสรณะของจักษุอีกนั่นแหละเพียงแต่ว่า มองกันคนละด้านสิ่งเดียวกันแต่ผมก็ถามทวารอื่นๆต่อไปเนี่ยนะทวารหูทวารจมูกทวารลิ้นทวารกายจนถึงทวารใจว่าเธอจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉนเธอพิจารณาเห็นใจว่านั่นของเราเราเป็นนั่นนั่นเป็นอัตตาของเราหรือหาไม่ได้พระเจ้าค่ะสาธุภิกษุนะดีละก็มาจากสาธุนะในข้อนั้นการที่เธอพิจารณาเห็นใจคือมโนว่านั่นไม่ใช่ของเราเราไม่เป็นนั่นนั่นไม่ใช่อัตตาของเราดังนี้จักเป็นอันเธอเห็นดีแล้วด้วยปัญญาอันชอบตามความเป็นจริงนี่แลเป็นที่สุดแห่งทุกข์ถ้าเห็นอย่างนี้จริงๆก็เป็นที่สุดแห่งทุกข์นะ นั่นไม่ใช่ของเรานั่นไม่เป็นเรานั่นไม่ใช่อัตตาของเราเพราะฉะนั้นก็เท่ากับรู้เหตุเกิดรู้ความดับรู้อาสาธารู้อาทีนวะรู้นิสรณะของจักษุนั่นแหละเหมือนกันนะอันนี้ก็จบสูตรนะปฐมผัสสายตนะสูตรที่9นี่ก็ประกาศอริยสัจอีกเหมือนกัน